สวัสดีครับคุณผู้ชมเมนูวันนี้จะเป็นเมนูปลานิลย่างนะครับหลังจากกินทอดกันมาบ่อยๆนะครับวันนี้มากินย่างนะครับย่างกันด้วยไฟอ่อนๆนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับเราก็ต้องมาลองจานมาจัดจานให้ดูเท่ดูน่ารักกันหน่อยนะครับแหมเป็นรูปหัวใจนะครับตัดใบตองเป็นรูปหัวใจซะด้วยไม่ธรรมดากันเลยจริงๆนะครับคุณผู้ชมนี่ครับไม่รู้ใครทำนะครับคุณผู้ชมนี่มาดูกันนะครับนี่นะครับปลานิลย่างนะครับย่างด้วยไฟอ่อนๆนะครับก็จะเหลืองๆนิดนึงก็ไม่ได้กรอบมากนะครับมันก็จะมีความหอมของเนื้อปลาแท้ๆปนกลิ่นคาวนิดๆคุณผู้ชมนะครับโยนชวนกินกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับปลาย่างนะครับจะต่างจากปลาที่เราทอดนะครับปลาที่เราทอดนะครับก็จะมีกลิ่นน้ำมันเวลาเรากินก็จะมีรสชาติของน้ำมันนะครับก็จะไม่ได้สัมผัสอรรถรสของเนื้อปลาแท้ๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นเนื้อปลาแท้ทั้งเลยสำหรับปลาย่างนะครับแต่เวลาย่างปลานะครับคุณผู้ชมนะครับย่างปลาต้องย่างไฟอ่อนๆนะครับเพราะว่าถ้าเกิดย่างไฟแรงหรือย่างไฟแก่นะครับทางนอกจะไหม้แล้วก็ทางในจะไม่สุกนะครับเพราะฉะนั้นไฟต้องอ่อนจริงๆนะครับและถ้าจะให้ได้ใจได้อรรถรสจริงๆจะต้องเป็นเตาถ่านเตาถ่านที่ปล่อยให้ถ่านมอดก่อนนะครับเหลือแต่ขี้เถ้านะครับไอขุ่นๆขึ้นมาคุณผู้ชมนะครับแล้วเอาปลาเข้าไปวางแล้วก็ค่อยๆพลิกไปพลิกมาขยันพลิกบ่อยๆคุณผู้ชมเอ้ยจะได้ความหอมของกลิ่นถ่านนะครับผสมกับเนื้อของปลานะครับคุณผู้ชมเอ้ยไม่ได้รสชาตินะครับสำหรับปลาย่างและจิ้มกับน้ำจิ้มพริกสดซอยหอมซอยมะนาวคุณผู้ชมเอ้ย มาครับ